สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมา ยิงปลา วันนี้เอกไดวิ่งก็พาพี่น้องมาหาปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาหาปลาที่ สูงเนินนะครับ มายิงปลาแรดนะฮะ มายิงปลาแรดคลองคลองลำตะคองนะครับ แถวสูงเนินนะวันนี้ก็มาหามน มาอยู่หน้าบ้านมนละมนไปส่งลูกไปโรงเรียนแป๊บนึงนะรอรอมนอยู่บ้านนี้ เดี๋ยวให้มนพาเข้าหมาย เพราะว่าผมไม่เคยมาสักที เห็นเขายิงกันบ่อยๆนะ หมายปลาแรดเนี่ย เดี๋ยววันนี้เอกได้วิ่งมา สักวันนึงนะครับ ก็คอยติดตามดูกันว่าจะเจอปลาแรดหรือเปล่า ก็มีเวลาครึ่งวันนะ เดี๋ยวไปนั่งดูสักครึ่งวัน คอยติดตามดูให้กำลังใจกันครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปให้เอกได้วิ่งด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกันครับ จัดไปครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้ว นี่ก็มนคนหมาน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรถจอดไว้นี่ มันไม่มีที่จอดรถ มันเป็นถนนเลาะคลอง
อืมเลาะติดคลอง
เออ ตรงนี้มันมีเวิ้งเขาเข้านา แต่ว่า
เขาไม่ได้เข้า
ไม่น่าเข้ามาทำนาหรอกมั้งจอดแป๊บเดียว แล้วก็ไปหาเดินเลาะดู ตรงไหนเป็นพุ่มเป็นอะไร เราก็นั่งยิงกัน จัดไป
ปลาอะไรวันนี้ยิงปลาอะไร
ปลาแรด <laughs> มาหาปลาแรดนะครับวันนี้ ขอติดตามดูกันเด้อ อ๋อ ต้นมะขามยักษ์ สองพันปีมั้งต้นเนี่ย แม่นต้นมะขามไหม อ๋อ โถพี่น้องเฮ้ย ใหญ่ขักใจแน่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้สักที ต้นยางหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเวลาลองมาดูเปลือกมันเนี่ย แล้วว่าเปลือกอะไร
ต้นยาง
นี่นี่ดูต้นมะขามจริงๆเนี่ยการดูเปลือกมัน
เออนี่
ต้นยางตรงไหนเนี่ยดูเปลือกมันเทียบกันเนี่ยมะขามชัดๆนะดูเปลือกมันเนี่ย
ต้นมะขามเหรอ
เออมันจะไม่ตายเนี่ยรู้หรอ
ต้นยาง
ใหญ่โคตรใหญ่อะ
โอ้ใหญ่ครับ
สองสามโล
เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาให้มนด้วย แว่นตาทรงสปอร์ตครับ เดนอโต้ นี่เห็นไหม ใสๆแบบนี้
อืม
จัดไปครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับของฝาก
แต่ว่าไม่ได้เอากล่อง ไม่ได้เอากล่องมาให้นะ
แว่นตา
เอาเอาถุงใส่แล้วเอาใส่กล่องนู้นก่อน
โอเค เนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองเลย
อืม ลองดูครับ
จะหมานไม่หมานครับ
เดนอโต้นะฮะตัวนี้ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ
เดนออโต้ ครับผม
แจ๋ว
ขอบคุณครับ
มันๆ ครับผม ขึ้นโหดมากนะครับ ขึ้นตรงนี้เพราะว่าต้นไม้มันอยู่กลางน้ำ
อันนี้ต้นตาลจมน้ำยาวเข้าไปถึงกลางคลอง มันก็เลยอยู่
กิ่งนี่จะหักหรือเปล่า เอ๊บ ปั๊บเอาให้ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเลยครับ เเดี๋ยวผมมัดเปเลยครับ สวยงามครับตรงนี้ขึ้นได้แล้ว
มานี่เลยไอ้เนี่ย
ครั้งแรกนะที่มายิงปลาแรดนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นไปไหนมนบอกว่ามันจะขึ้นตรงที่น้ำไม่แรงตรงนู้นน้ำมันเชี่ยว ตรงนี้น้ำวน
น้ำเชี่ยวมันจะไม่อยู่ไม่อยู่ตรงน้ำเอื่อยๆ
ๆน่าจะน้ำไม่เอื่อย
ขอบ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 น้ำเชี่ยวอ่ะมันจะอยู่แบบนี้
ลองดูกันครับพี่น้องลุ้นดูไปด้วยกันนะฮะ
ขยับแรงนะปลาแรดนี่หันปืนปุ๊บพับไม่ได้นะ
เหรอ
ต้อง slow motion นะจานตามันโคตรดี
เออ
อย่าหันแบบปุ๊บปั๊บนะปืนมันต้องจ้องไว้ตลอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออถ้าจานเอาปืนวางไว้พอมันค่อยๆขึ้นมาเนี่ยจานยกปืนวาบขึ้นมาเนี่ยมันเห็นแล้ว มันลอยลงเลยนะ
มันลงเลยใช่ไหม
ใช่
ผม
ขยับแรงก็ไม่ได้ตาโคตรดี
ปล่อยให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อย หันแล้วยิงไวๆเลยได้ไหม
ไม่ได้ มันฟุ่มเลยหายเลย
โอ้ เออ
แล้วมันแทบจะไม่ขึ้นอีกเลยมันไม่เห็นคนแล้ว
เอาลุ้นดูกันครับพี่น้อง นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นปลาแล้วนะครับเนี่ย ผมยังไม่ได้พร้อมนะครับ
พอ
<laughs> มัดเพอยู่พี่น้อง
มัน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 มาดูแล้วใช่ไหม
<laughs> มันมาดูแล้วไปเรียกแม่งมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดเปก่อนครับจะได้นั่งดียิงดีๆ เอาได้เห็นปลากันแล้วครับเมื่อกี้นี่เห็นปลากันหรือเปล่าเมื่อกี้ ตัวนี้สยางเส้นเดียวนะครับไม่รู้จะยิงเข้าหรือเปล่า สิบสี่ ตัวนี้สิบสี่รูใหญ่นะ คาปืนอยู่นะครับสิบสี่รูใหญ่ตัด สิบห้าเซนนะตัวนี้ คอยลุ้นดูกันครับ ปลาแรดแม่น้ำนะฮะ คลองลำตะคองนะครับหมายเด่นหมายดังครับ ของนี่ยิงได้ทั้งเส้นนะครับ แต่ว่า หมายมันจะ มีตัวหรือเปล่าก็ต้องมา สำรวจดูเอาครับ ต้องมาเลาะดูเอา หมายไหนนะสวยๆ หมายไหน มีตัว บอกไม่ได้ <laughs> ต้องมาดูเอา มันเห็นผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ยิงมันอ่ะ มันจะขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลุ้นดูกันครับ ลุ้นดีจัง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหน ปลาแรดเนี่ยผมเคยไปอยู่ที่สุราษฎร์ แม่น้ำพุ่มพวงนะเยอะนะครับทางนู้นนะ แม่น้ำพุ่มพวง พุ่มพวงหรือพุ่มดวงนี่แหละ จำไม่ได้ น้ำพุ่มดวงแม่น้ำตาปีแถวนั้นอ่ะปลาแรดเยอะนะทางใต้เขาเรียกปลาเม่น ปลาเม่นปลาเม่น ทางนี้แถวบ้านผมไม่มีนะครับต้องมาที่สูงเนิน อำเภอสูงเนินด้วยพี่น้อง คลองลำตะคองเส้นนี้ ตั้งแต่มันขึ้นมาเห็นผมทีแรกอะ แล้วก็หายเลย ไม่มีเลย ชั่วโมงนึงผ่านไป เงียบจ้อยพี่น้องย้ายไปอยู่ตรงนู้นไปหาเลาะดูที่ใหม่ปลาไม่ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวย้ายหมายครับ เดี๋ยว ลงไปสำรวจข้างล่างนู่น เหมือนมีรอยคน นั่งซุ่มเหมือนกัน เสียงกระรอกปุบปัดปุบปัดเลย ใกล้มากเลยนะ ปลายปืนแทบจะถึงปลาแล้วนะ ผมไม่เคยยิงปลาใกล้ขนาดนี้นะ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะ ถ้าปลาขึ้นมาจะยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้ ไกลโพด ตรงนี้ไม่มีตัวมีแต่ตัวเล็กๆนะนั่งดูครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วไม่มีครับ เดี๋ยวย้ายไปสำรวจที่อื่นใหม่ครับไป วันนี้จะได้เห็นปลาแรดกันหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ตรงนี้น่าขึ้นมากเลยว่ะเฮีย ยืนดูครับ ยืนตากแดดกันไปพี่น้อง ผมว่าตรงนี้มีตัวแน่นอน ใต้ผักเพราะว่าปลาแรดมันชอบอยู่ใต้ผักแบบนี้ แต่ว่ามันสายแล้วอาจจะไม่ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เช้าเช้านี้น่าจะลอยนะผมว่า ผมเห็นปลาแรดนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้ดำๆนั่นเหรอ ใช่ปลาแรดเหรอ นี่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  ตัวไม่ใหญ่วะมน ใหญ่ไหมน่ะ
ไปได้อยู่
เห็น บังกิ่งไม้นั่นวะ เออปลาแรดจริงเหรอพี่น้อง มันบังกิ่งไม้อยู่นั่น ดำๆอยู่นะ ขึ้นแล้วนะเห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็นแต่เห็นกันยิงเลย
ดำๆนะมันใช่ใช่ปลาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ที่ขึ้นนี่ไม่ใช่
<laughs> หลอน ผมว่าต้องมีคนมาแอบยิงมันตรงนี้
ใช่ผมว่าต้องมี
นี่มีรอยฟัน
ใช่ไหม
รอยฟันกิ่งไม้นี่ออก
อืม
จะยืนแอบยุงยิงอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
<laughs> แม่นคักๆ มีรอย มือปืน มาซุ่มยิงอยู่ครับ มันเป็นฝายเหรอ
อืมเสียงน้ำลุมลุมเลย
ใช่ไหม
อ่าที่บ้านคนในหลังคา
นั่นน่ะหัวฝายอ่ะ เห็นเห็นหัวฝายอยู่นั่นน่ะ ต้องหาที่ขึ้นแล้วเนี่ยมน ว่าฝายมันนี่น้ำมันเยอะ ปลาน่าอยู่แถวนี้แหละผมว่านะเนาะ
อืม
ไม้อย่างสวยแถวเนี้ย แต่ไม่มีตัวนะ ยืนดูสักพักนึงถ้ามัน ไม่มีตัวเดี๋ยวเรา ย้ายไปที่มะเกลือใหม่ดีกว่านะ เห็นปลาตัวเดียวตั้งแต่เช้านะใส่ยางสองเส้นนะแปซิฟิกสองเส้นใส่เข้าไป เดี๋ยวลองยิงดูกันครับ ระยะยิงก็น่าจะประมาณนี้นะนะ ยิงตาไอ้โคกนั่นนะ ตาเป๊ปซี่นะครับ <laughs> แรงนี่จังวะ เลาะหาสำรวจดูอีกทีนึงครับตรงนี้จะเป็นคลอง เราเดินผ่านข้างหน้ามา ดูกับ จี พี เอส นะ <laughs> รถจอดแล้วก็เดินเลาะไปครับ ลุยกันไปครับ ยังไม่ได้ยิงปลาสักตัวนะครับตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงแล้วครับเที่ยงวันแล้วไม่ใช่บ่ายโมงตอนนี้เวลาเที่ยงวันนะครับยังไม่ได้สักตัวเลยนะพี่น้องนะ <laughs> ลุยกันไปอย่าไปอย่าไป เดี๋ยวยืนดูหมายนี้ก่อนนะพี่น้อง หมายมันสวยมากเลย ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตอนบ่ายไม่รู้ปลามันจะขึ้นหรือเปล่านะ มันต้องเย็นกับเช้าเนาะยิงปลาแรดเนี่ย ครั้งแรกครับที่มาสำรวจดู หมายไหนสวยหมายไหนดีก็ จำไว้ หมายนี้ร้อนหน่อย ยืนตากแดดหน่อยนึง เดี๋ยวยืนดูสักหน่อย ถ้ามันไม่คือก็ไม่ไหวก็หนี นะครับมนได้ตัวแล้วนะ
ต้องแบตหมด
ไปดูปลาแรดกันนะครับ หน้าตามันเป็นยังไงครับ เอาเอาเลือดมันออกหน่อยเอาเลือดมันออกหน่อยหันหันทางที่ไม่มีเลือดออก
นี่ นี่
<laughs> ปลาแรดครับยกขึ้นจุงๆเลย เต็มเต็มลำนะ
ตัวอย่างงี้ครับ
<laughs> ปลาแรด โอ้ขึ้นอยู่นี่เฉย
ลอยมาจากนู้นลอยมาดูผมนี่
เออ
รอขวางสับแม่งเลย
<laughs> โอ้มันอยู่กับไผ่ตรงนี้มันเป็นไอ้ น้ำวนด้วยตรงเนี้ยเนาะ
อืม
เออ เดินเลาะตามคลองไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เดินดูหมายครับ หากอไผ่หาไม้สวยๆเหนื่อยมากพี่น้อง เราไม่รู้หมายเราเดินเลาะอย่างเดียว เหนื่อยหมดแรงแล้ว ใคร <laughs> เคยมากินแห้วเหมือนผมบ้างสูงเนิน <laughs> หมายมหาชนนะฮะ ที่สูงเนินคลองลำตะคองหายิงปลาแรดนะเจอแต่ตอนเช้าเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ได้ยิงนะครับ แล้วก็ไม่เจอปลาอีกเลย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้าน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมาใหม่ เห็นไม้ไว้หลายๆไม้แล้ว ไม้ที่มันมีกอไผ่ล้มมีอะไรเนี่ยสวยๆ เดี๋ยวต้องมาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น เดี๋ยวเจอกัน คลิปนี้ก็ไม่ได้ปลานะพี่น้อง สงสัยหน้าตาพี่จะโหดเกิน ไอ้พวกแรดๆมันเลยไม่กล้าออกมาหานะ <laughs> นี่นะครับปลาแรดตัวเบลอและใหญ่กว่าตัวมนอีกนะฮะดูนะฮะ
ใหญ่กว่าตัวผมอีก
สุดยอดนะครับตัวนี้
โอ้ หมานอยู่หมานอยู่
ได้ตัวเดียวครับวันนี้ <laughs> อ่ะ ลากันเลยวันนี้ <laughs> ไปเจอกันใหม่ ร้อนหมดเรี่ยวหมดแรงเลย เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่
ปลามัน ปลามันปลามันลอยตอนเช้ากับตอนเย็นๆ
จัดไป ใช่ไหม
ใช่
ครั้งแรกนะครับที่มาก็กินแห้วไปตามระเบียบ แก้ว